มาต่อ EP 2 นะคะ ปัทมนันท์ฟาร์มจระเข้นะคะ หลังจากชมจระเข้จนหนำใจนะคะ ด้านข้างก็จะมีอาหารจระเข้จำหน่ายนะคะ เราเปิดดูไอ้เป็นอะไรเนาะ เปิดดูกันนะคะ เป็นโครงไก่ค่ะ อยู่ในกระปุกละ 20 บาทนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นสวนนะคะ มีไอน้ำอุลตราโซนิก แล้วก็มีน้ำตกจำลองขนาดเล็กนะคะ เอาไว้สำหรับคลายร้อนนะคะ มานั่งพักผ่อนบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ที่สุดที่น่ารักที่สุดในฟาร์มนี้ก็คงหนีไม่พ้นนะคะ เจ้าตัวนี้เอง เจ้าหนูตะเภานะคะ ก็มีอาหารจำหน่ายเช่นกันนะคะ ลีลาท่าทางเวลากินเขาจะทำปากมุบมิบมุบมิบนะคะ แล้วก็ท่าไม้ตายของเขาก็คือที่มัดใจเราก็คือคว่ำถ้วยนะคะ กินแล้วก็ทำปากมุบมิบมุบมิบขึ้นนะคะ ไม่ทันใจ น่ารักมากจริงๆนะคะ ด้านนอกก็จะมีสวนนะคะ เลข 9 นะคะ ก็ด้านนอกนี้ก็จะเป็นสวนเลข 9 ก็จะมีเป็ดนะคะ ที่นี่เลี้ยงเป็ดเป็นจำนวนมากเลยก็ไม่แอบดูเป็ดนะคะ มีสวนมะม่วงด้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็บอกว่าหยิบมะม่วงไปได้นะคะ แต่ก็ต้องจ่ายเงินนะคะ ที่สุดก็คือกวางนะคะ ไปดูนะคะ มันก็ทำหน้าขวางนะคะ เหมือนกับว่ามองทำอะไรเหรอจ้าเนี่ยนะคะ มองเราทำตัวเป็นกลุ่มทำท่าไม่พอใจเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ไงช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ